โอ้
เออโมโมเยอะ
นี่
โลกใบเดิมที่สดใสไม่เคยเป็นเหมือนเก่าฤดูกาลพลันเปลี่ยนแปลง ไม่มีอีกฝนฟ้าครามงามดอกสวยไม้งามแห้งเหี่ยวขาดความรักไร้กำลัง หัวใจ
เป็นจังใดแล้วน้องความหัก เป็นจังใดแล้วน้องความหัก
ที่เคยหอมเคยกอดที่หอดแล้วนะหัวใจ
สัญญาไว้สิมามันมาไม่
ลืมปากกี่ฝ่ายลืมแล้วบ่นอ
บอกให้คอยยังจำได้บ่สัญญายังจำได้บ่
ลืมไปกันบ่ลืมหน้าบ่ถอย
คิดฮอดเด้อความหักแท้
ป่านนี้อยู่ใส
วอนท้องทะเลขอบฟ้าแสนไกล กลับมาได้ไหมยังคอย คล้ายเธอลืมไปหมดแล้วคำสัญญาวันเก่าว่าไม่นานจะกลับมา
และยังคิดถึงเธอนะอ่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 ะวันนี้ไม่มีเธอ เหตุใดโลกนี้ฉันดูโหดร้ายอ่ะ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  พรุ่งนี้ต้องเดินต่อไปแม้เพียงลำพัง ชีวิตจะเป็นอย่างไรขอเพียงความหวัง เธอเป็นยังไง บ้าง
เป็นจังไดเนาะ
น้องปั๊มเป็นยังไงครับ
โอ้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  โอ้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  เป็นจังไดเนาะความฮักโอ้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 
เป็นยังไง
โอ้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 
เป็นยังไง นะและยังคิดถึง
นะอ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 ะพรุ่งนี้ไม่มีเธอ เหตุใดโลกนี้ฉันดูโหดรักอะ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  ทอดทะเลขอบฟ้าแสนไกล กลับมาได้ไหมยังคอย โอ้ กลับมาได้ไหมยังคอย และยังคิดถึงเพียงเธอ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้
เป็นยังไงน้องความหัก
โอ้ โอ้
อย่ามาจีบปิดวันนี้นะ
ยังไงก็สูงกว่า
สูงกว่าจ้ะ
มีอันนึงอ่ะ
กระโดด โทษอ่ะต่อ
มีอันนึงที่แบบผ้าแพรที่ไปลีดกีตาร์น้ำแข็งอ่ะแล้วน้ำแข็งเหมือนฮึอะไรของมันอ่ะต้องเล่นให้ชัดคือพอน้ำแข็งเล่นเล่นฮึอะไรของมันแบบก้มหน้าคนดูจะไม่เห็นอ่ะมันต้องเป็นแบบพอน้ำผ้าแพรเล่นแอมน้ำแข็งดูลูกพอน้ำแข็งเล่นลีดน้ำผ้าแพรเล่นลีดกีตาร์ค่ะตอนก่อนที่จะแบบ ต้องหันมาส่งให้คนดูแบบ
อะไรของมันอะ
เราก็เออของมันอะให้คนดูตรงหน้าเลยแล้วก็ฮึแล้วก็ก็ได้วะแล้วค่อย
เราค่อยกลับมาของเรา
เราค่อยมาของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองแล้วก็ที่เหลือก็เป็น comedy ที่ดีมาก
ท่อน
พยายามจะเซ็กซี่
ไม่เมื่อกี้
เราต้องมาทางนี้แล้วใช่ไหม
ท่อนท่อนสุดท้ายที่พระแพรขึ้นไปนั่งแล้วส่งไมค์ให้น้ำแข็งร้องอ่ะที่แบบเสียงน่ากลัวน่ากลัวนั่นคือเป็นตั้งใจหรืออะไร
ไม่ครับมันก็ไม่ได้กะว่าจะ
แต่ชอบ
ร้องครับคือเขาส่งมาจะให้ร้องอยู่แล้วยกขึ้นมาแล้ว
ไม่แต่ว่าเราไม่ควรร้องอ่ะเราเราว่าทำ acting ได้เดี๋ยวเพราะคนร้องปุ๊บมันเหมือนแบบมันมันกลายเป็นเละแล้วอ่ะเออร้องเละแล้วอ่ะ เพราะเรายังต้องการ
อย่าอย่า
ไม่
ว่าแต่ชอบอ่ะ
ไม่เป็น comedy นะพระแพรน้ำแข็งมันเป็น comedy แต่เรายังต้องการแบบฝีมือในการร้องเพลงอ่ะเออเพราะฉะนั้นอะไรที่มันที่มันแบบ
ไม่รู้แล้วแต่ครูร้อง ไม่อันที่แบบไม่แต่อะไรที่ในโลกอะไรของมันอะ
แล้วก็เป็นยังไงน้องป๋อมเป็นยังไง
แต่เอา
แม่ เขาแหละเรียนรู้บอยเหรอ
แม่มีแบบว่า
เมียรูบอย
พูดได้พูดได้ใช้ได้ทริคเนี้ยคือถ้าไม่งั้นช่วงที่เขาแหลบแรกๆเอาแบบเจ๋งไปเลยไหมแล้วตอนตลกตลกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออเก็บให้เก็บให้ขาด อันนี้ก็ถือว่าเป็นมุกที่ดีนะ ใช้ได้
เราชอบอุ้มตอนหลัง
ไปได้แค่นี้แหละ
โอ้
ต้องสู้ถูกไหมอารมณ์นั้นนะเออ
พูดอะไรหน่อยไหม
ก่อนก่อนก่อนหน้านั้นมันร้องอะไรที่ที่เสียงแตกไอ้เมื่อกี้ที่ที่ทำเป็นหนักไม่ไหวเสียงแตก
อ๋อ
เป็นจังได
จังไดเนาะ
อันนี้คือท่อนที่น้ำแข็งร้องค่ะ
ไม่ไม่อันหลังสุดเลยตอนอุ้มไปแล้วใช่ไหมครับ
ที่ที่อุ้มแล้วที่หนูส่งไปแล้วเสียงน้ำแข็งเสียงแตกเมื่อกี้
ไม่รู้ร้อง
ที่มันเป็นโอ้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 ไปเรื่อยๆจริงๆไม่ต้องร้องก็ได้ใช่ไหมเพราะอีกฝั่งหนึ่งเขาร้อง
มันเป็นโอ้
แต่พระแพรห้ามหลุด
ร้องก็ตลกดีคือหมายถึงว่า ก่อนหน้านั้นน่ะหนูก็ไปอย่างที่ครูกบบอกไปทำให้เพราะไว้เพื่อให้รู้ว่าตรงเนี้ยตั้งใจปล่อยมุก
แต่ถ้าหนูไม่พอหนูเพี้ยนมาก่อนหนูอย่าปล่อยมุกตอนนี้นะเพราะมันจะเหมือนหนูเพี้ยนจริง
แต่ทำให้ดีเหอะจริงถ้าเกิดคุณทำนั้นดีอันนี้มัน หากลืนอ่ะ
เอาเพาะให้แบบ
หาแบบไหนหลัง
โซโล่
โอ้โอ้โอ้แต่ละเห็นว่าพระแพรส่ง
อันนู้นมันเรียง
หรือหรือตอนที่จังหวะส่งไอ้ไมค์อันล่างมา เหมือนหันไปมองยังจะอีกเหรอ
นะต้องแบบ
เราไม่ต้องเอาดีทางร้องเพลงกันแล้วใช่ไหม
ครูเอาครับเอา
ยุ่นว่า
ดี
ก็
แยก
อยากดูอยากดู
ต้องไม่ได้ยิน
ขึ้นไม่ทันนะ
ต้องได้ยินเฉพาะคู่เราเท่านั้น
ได้แต่ต้องบอกยุ่น
ไม่งั้นต้องเป็นอย่างนี้ทุกเกือบไม่ซิง
ต้องบอกยุ่น
พี่แข็งระวังนะ
ก็คือแบบไม่ต้องร้อง
เรดู